ค่ะ ก่อนหน้านี้เรื่องความกังวลมันจะไม่อยู่ในหัวหนูเลยอะค่ะ ก่อนหน้านั้นมันจะเป็นพวกเรื่องความเศร้า มันจะเป็นพวกความเหมือน
ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองไหม
เหมือน มันไม่เชิงอย่างนั้นค่ะ เหมือนตอนนั้นเหมือนเรา คือเหมือน เหมือนอยู่ดี ๆ มัน ช น่าจะประมาณว่า เรารู้สึกเหมือนอ้างว้างอะค่ะ เหมือนแบบว่า
อืม
ไม่มีใคร ไม่มีคนซัปพอร์ตเรา มันรู้สึกเหมือนไม่อยากทำอะไร เซ็ง อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เกิดมาจากอะไรคะ
มันเกิดมาจากช่วงที่ตอนนั้นแบบว่ามัน coming of age อะค่ะ แบบว่าพอเราโตขึ้นเราก็ต้องแยกทางจากเพื่อน
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเหมือนตอนนั้นเป็นวัยรุ่นตอนต้น เราก็ไม่รู้วิธีรับมือการจากลา อะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นตัว trigger ให้เกิดความเศร้าแบบอ่อน ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้น
ตอนนี้เรายังมีรู้สึกอย่างนั้นอยู่ไหม
มันก็ยังมีรู้สึกโหยหาความรัก การยอมรับจากเพื่อนอะไรรอบข้างอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็ มันก็ไม่ใช่ตัวที่มาอยู่ในความคิดเราตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแล้วเราอ่ามีพี่น้องไหมคะ
ไม่มีค่ะ เป็นลูกคนเดียว
อืมโอเคเข้าใจเหมือนกันว่าพี่ก็ลูกคนเดียวเหมือนกันก็แบบพอจะ relate ถึงความอ้างว้างดีได้เข้าใจเลยว่าแบบบางทีมันแบบเราไม่รู้ว่าเราจะไปคุยกับใครในบางเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะเพราะแบบถ้ามีพี่หรือน้องที่อายุไล่ๆกันเราอาจจะเขาก็อาจจะแบบมีอะไรแบบประสบการณ์หรืออะไรคล้ายๆกันมาแชร์กับเราได้เนาะแล้วที่บอกว่าเอ่อที่กลัวคนอื่นว่าจะมองเราขี้เกียจแล้วก็ไม่สนใจคนอื่นอ่ะใครใครจะเป็นคนพูดเรื่องนี้กันหนูอะคะ
ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วย อะไรเงี้ยค่ะ
มีคนอื่นอีกไหมคะที่ที่จะพูดอย่างนี้กับเรา
อาแล้วก็ แล้วก็คนรอบข้าง อะไรเงี้ยค่ะ คนรอบข้างที่เขาไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา อะไรเงี้ยค่ะ
คนรอบข้างเหล่านี้เป็นใครบ้างเอ่ยยกตัวอย่างหน่อยได้ไหม
ก็เป็นเหมือน เหมือนอย่างเช่น คือหนู หนูอยู่บ้านในโรงงาน ใช่ไหมคะ มันมันจะแบบว่าหนูก็จะอยู่ชั้น
อืม
สอง และข้างล่างมันก็จะเป็นออฟฟิศคนทำงานกัน
อ่า
อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ
โอเค
แล้วมันก็เหมือนหนูก็จะกลัวว่าคนอื่นเขาจะตัดสินเราว่ายังไง กลัวว่าคนอื่นเขาจะคิดว่าเราแบบ ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ ทำไมเราถึงแบบเก็บตัว ทำไมเราถึงแบบไม่พูดกับใคร ทำไมเราถึงเหมือนแบบไม่ทำอะไรเลย ทำไมเราถึงแบบว่า ไม่รู้จะพูด
โอเคแล้วแล้วมันจริงไหมอย่างอย่างที่เขาบอกอะเราไม่ทำอะไรเลยจริงไหม
มันก็ มันก็ไม่จริงอะค่ะ แต่มันก็
อืม
คือความผิด ข เอ๊ย ไม่ มันก็ไม่ใช่ความผิด มันอาจจะเป็นแค่ความไม่รู้ คือความ มันเป็นอาการของโรค ก็คือว่าหนูก็จะแบบว่าเก็บตัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน ซึ่งมันจะทำให้หนูแบบห่างออกมาจากทุกคนยิ่งขึ้น ๆ ๆ แต่พอ แต่ว่าหลัง ต่อจากนั้นมาหนูก็กล้าที่จะเผชิญหน้าแบบว่าออกไปจากห้อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าออกไปเผชิญหน้า เจอคน เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือมัน มันก็ยัง มันก็ยังรู้สึกอยู่นิด ๆ อะค่ะว่า เหมือนว่า แต่ตอนนี้มันก็ไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นแล้วว่า กลัวว่าคนอื่นจะคิดว่ายังไง ตอนนี้ก็พยายามจัดการกับอารมณ์ตรงนั้นได้ดีขึ้นนิดหนึ่งแล้วอะค่ะ
โอเคแสดงว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ติดใจกับเรื่องพวกนี้แล้วเนาะว่าแบบคนรอบข้างจะมองเราว่าขี้เกียจไหมไม่ทำอะไรไหมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราก็เริ่มเห็นว่าจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะหน่อย
ค่ะ
อีกอย่างที่ที่เราบอกอ่ะคือเราแบบ ไม่ได้ออกไปเจอเขาอะไรเงี้ยบางทีคือต้องถามว่า เราอยากออกแต่ไม่กล้าออกหรือว่าเราไม่แค่ไม่อยากออกแล้วแค่แบบไม่ชอบเจอผู้คนอะไรเงี้ย
บางทีมันก็เป็นทั้งสองอย่างอะค่ะ บางทีก่อนหน้านั้นมันเป็นเพราะว่าเรากลัว เราไม่กล้าที่จะเผชิญหน้า แต่หลัง ๆ บางที บางทีหนูก็ เอาแต่ comfort com comfort ของตัวเองมากเกินไป ก็อยู่แต่ comfort zone มากเกินไป มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ มันก็ไม่โอเคเหมือนกัน การที่หนูอยู่แต่ comfort zone ไม่ได้ไปเผชิญ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเหมือนหนูก็จะเลือกแต่อยู่แต่กับที่ที่หนูแบบสบายใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยไม่แบบว่า ไม่ได้อยาก ออกไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงพี่มองว่ามันมันก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหาถ้าเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาในเรื่องบางเรื่องอะ
มันเหมือนยัง มัน มันเป็น พ็อยนต์ นี้เลยค่ะ คือมันไม่ ทุกอย่างที่หนูพูดมามันไม่ใช่ปัญหาค่ะ แต่เหมือนในหัวหนูมัน ให้มันเป็นปัญหาอะค่ะ แล้วมันเหมือนยังแบบ ยังไม่สามารถหาวิธีจัดการ หาเทคนิค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะแบบว่า ควบคุมเราให้มันอยู่หมัด ให้แบบว่า ไม่ หนูไม่อยากให้อารมณ์มันนำหนูอะ หนูอยากแบบจัดการกับมันได้สักที อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อารมณ์นำหนูในที่เนี้ยมันมันเป็นยังไงคะลองลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยอารมณ์นำยังไง
อืม มันเป็นเหมือนแบบว่า หนูไม่ หนูไม่สามารถ เวลาหนูคิด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะคิดต่อไปเรื่อย ๆ อารมณ์เศร้า อารมณ์เหงา อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะคิด ๆ ๆ ใหญ่ ๆ ขึ้นเรื่อย ๆ ไม่ว่าหนูจะพยายามแบบว่า เจาะออกไป เอาออกไป เอาออกไป มัน มันก็ยังจะดำดิ่งลงไปเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยากที่เหมือนว่าจะ ฉุดตัวเองขึ้นมาจาก วังวนความคิดของเราอะค่ะ ความคิดลบ ๆ
โอเคเอ่อพี่แนะนำอย่างนี้คือเราเคยได้ยินคำนี้ไหมว่า ถ้าเรามัวมองแต่ใบไม้เราก็จะไม่เห็นต้นไม้ ถ้าเรามัวมองแต่ต้นไม้เราก็จะไม่เห็นป่า นึกออกไหมคือตอนเนี้ยเราเหมือนถือแว่นขยายอันนึงอะส่องอารมณ์อารมณ์หนึ่งไว้ตลอดเวลา ใช่ไหม พี่อยากให้เราลองใช้เทคนิคถอยห่างที่พี่บอกอะที่เป็น เห็นว่าตัวเองกำลังกังวลเห็นว่าตัวเองกำลังคิดอะไรอย่างเงี้ย การแบบฝึกฝึกที่จะเห็นมันอะมันจะทำให้คือบางบางอารมณ์บางความรู้สึกอะพอเราเห็นมันแล้วอะโดยที่เราไม่ได้ไปเพิ่มมันนะไม่ได้ไปเพิ่มมันมันก็จะหายไปเองพี่ยกตัวอย่างเช่น ไอ้ความกังวลบางอย่างเนี่ยมันคือปลายทางนะมันคือควันไฟที่ออกมาใช่ไหม แต่ต้นไฟอะจริงๆมันคือมันอาจจะเป็นความคิด trigger นิดเดียวเองที่เราแบบเป็นต้นไฟต้นเพลิงอะนึกออกไหม แต่พอเวลาเรากังวลแล้วเราคิดเรื่อยๆอะคือเราก็เหมือน แอดไอ้เพิ่มเชื้อไฟไปเรื่อยๆอะ พอเพิ่มเชื้อไฟไปเรื่อยๆควันมันก็ไม่หายนึกออกไหมแล้วทีนี้เราเราก็มากังวลว่าเฮ้ยทำยังไงดีพัดพัดพัดให้ควันมันหายอ่ะ แต่ยิ่งพัดควันมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นน่ะนึกออกไหมแต่การที่พี่บอกว่าให้เราฝึกสังเกตความคิดอะเมื่อเราเห็นความคิดแรกอะที่จะเอ๋ความคิดลบอะ พอเราฝึกจนเห็นได้มันเร็วขึ้นอะเราจะรู้ว่าอ๋อเออฉันฉันคิดลบฉันแบบเออ ฉันคิดลบนะแต่ไม่ต้องไปบอกนะว่าแบบตัวเองไม่ดีหรืออะไรอะแล้วความคิดลบนั่นมันจะค่อยๆหายไปเองอะไรเงี้ยเมื่อเราไม่ไปเพิ่มอะไรมันอะไรเงี้ยมันต้องฝึกนะเพราะว่าถ้าเราไม่ฝึกอะสถานการณ์ฉุกเฉินอะเราเราจะเราจะเห็นไม่ทันอยากให้ฝึกในสถานะที่แบบธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ย ฝึกตอนที่แบบ ตอนที่เราไม่ได้ไม่ได้กังวลอะไรนึกออกไหม อยากให้คิดเหมือนประมาณว่าให้เราฝึกว่ายน้ำก่อนที่เราจะถูกถีบลงน้ำอ่ะนึกออกไหมถ้าสมมติว่าเราถูกถีบลงน้ำไปแล้วอ่ะแล้วเรามานั่งแบบฝึกว่ายน้ำคงไม่ทันอะไรเงี้ยให้ลองฝึก
คือเหมือนตอนนี้ ฝึกให้ตัวเองกลัวอย่างเดียว <chuckles>
อืมใช่
ฝึกให้ตัวเองมองแต่คิดลบอย่างเดียวตลอดเวลา คือหนูก็รู้ตัวนะคะว่าหนูกำลังทำอะไรอยู่
ใช่
เพราะว่าหนูก็รู้ว่าสมองมันฝึกได้ เราจะเอาโฟกัสไปที่จุดไหน แต่หนูก็ไม่รู้ว่า แล้ว แล้วตอนที่มันคิด หนูจะคิด หนูจะหลอกสมองว่ายังไงดีอะคะแบบ
โอเคมีวิธีหลอกสมองให้พี่อยากจะให้เราลองให้คะแนนตัวเองก่อนหมายถึงว่าให้ให้คะแนนความคิดที่มันแบบควบคุมไม่ได้อะสมมติว่าฉันเตลิดมากๆอันนี้คือสิบคะแนนฉันแบบจัดการอะไรมันไม่ได้เลยคิดไม่จบเลย แต่ถ้าเราแบบเริ่มเห็นสังเกตเห็นความคิดลบไอ้ความคิดแบบกังวลพวกนี้สักหนึ่งสองสามคะแนนเนี่ย พอเราเห็นแบบประมาณนี้แล้วอ่ะก่อนที่มันจะถึงห้าคะแนนอ่ะสมมติว่าห้าคะแนนมันคือวงจรความกังวลใช่ไหม ถ้าเราแบบอ่ะสังเกตเห็นมาก่อนเราจะสามารถเบี่ยงเบนมันได้ไง การเบี่ยงเบนก็คือ สมมติว่ามามีความคิดกังวลทั้งสามสี่คะแนนละอยากให้เราเบี่ยงเบนโดยเราหันไปมองสิ่งต่างๆรอบตัวสักห้าอย่าง ว่ารูปร่างเป็นอะไรสีเป็นอะไรอะปากกาอันนี้สีขาวด้ามสีฟ้าทรงเป็นอย่างนี้ไอตัวนี้ปากกาสีน้ำตาลหัวเป็นอย่างนี้หน้าเป็นอย่างนี้คือแบบไวๆนะสามสี่ห้าอย่างอะไรเงี้ยตามมาด้วยการที่เรารู้สึกถึงอะไรที่อยู่รอบตัวเราสักสี่อย่างเช่น รู้สึกถึงก้นของเราที่สัมผัสเก้าอี้อยู่ รู้สึกถึงเท้าที่กำลังสัมผัสพื้นอยู่ รู้สึกถึงมือที่กำลังแบบจับไอ้ตุ๊กตาในหัวปากกาอันนี้อยู่อะไรเงี้ย สักสี่อย่าง แล้วก็ ให้เราสังเกตเสียงที่เราได้ยินสามอย่าง อย่างเช่นตอนนี้พี่ได้ยินเสียงรถข้างนอกวิ่งอยู่ พี่ได้ยินเสียงแอร์นิดๆพี่ได้ยินเสียงเก้าอี้พี่ที่แบบเอียดอาร์ตอีอาร์ตอะไรเงี้ยสามอย่างแล้วก็ให้ดมกลิ่นสองอย่างเช่น ได้กลิ่นแบบน้ำหอมเออเขาเรียกว่าอะไรสบู่ล้างมือของตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็ได้กลิ่นแบบบรรยากาศในห้องอะไรเงี้ย แล้วก็สุดท้ายให้มาแบบรู้สึกถึง รสชาติที่อยู่ในปากเราหนึ่งอย่างเช่น รู้สึกถึงแบบรสชาติของลิปสติกหรือลิปมันที่เราทาหรือแบบรสอะไรสักอย่างที่อยู่ในปากเราตอนนี้เคล็ดลับคือทำให้เร็วคือแบบตัดตัดตัดให้เร็วอะไรเงี้ยแล้วก่อนก่อนที่เราจะเริ่มทำอย่างแรกอ่ะเราสังเกตเห็นความคิดใช่ไหม พี่อยากให้หนูทำแบบสามสองหนึ่งแล้วแบบดีดนิ้วก็ได้เพื่อเป็นเพื่อเป็นสัญญาณให้ตัวเองว่าโอเคฉันจะแบบ หยุดความคิดละฉันมาจะมารู้สึกมาสังเกตเห็นอะไรรอบๆตัวแทนอะไรเงี้ยการทำอย่างเงี้ยมันจะเปิดสมองส่วนด้านหน้าเราก็คือ prefrontal cortex เนาะจะทำให้แบบสมองตรงนี้มันตื่นขึ้นแล้วก็มันเป็นสมองของหลักเหตุและผลน่ะมันจะทำให้เราแบบหายความกังวลเบาลงสงบลงอะไรอย่างงี้ได้อยากให้ลองวิธีนี้ดู